ธรรมะไตรปิฎก ในเช้าของวันที่ 12 เมษายน พ.ศ. 2563 ท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อท่านพระยาธรรมิกราช ได้ขึ้นเข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมา สัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรมแล้วนั้น จึงได้นอบน้อม เฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่กี่วันมานี้ ลูกรู้สึกว่า ลูกเจอกับบททดสอบ คือการ ทดสอบว่าลูกนี้ จะมีความศรัทธาตั้งมั่น เชื่อมั่นในพระองค์ มากเพียงใด เชื่อ ในธรรมคำสั่งสอน ของพระองค์มากเพียงใด เชื่อ ในสัจธรรมของชีวิต ในกฎแห่งกรรม มากเพียงใด ลูกเจอกับบททดสอบในความเชื่อมั่น ขนาดที่ลูกคิดว่า ลูกมีความศรัทธาตั้งมั่นต่อพระพุทธองค์มากแล้ว แต่ก็ยังมี สิ่งที่ลังเลสงสัยอยู่ เมื่อต้องเจอกับเหตุการณ์บางอย่าง เข้ามาทดสอบอย่างจริงๆลูก ก็เลยเกิดความรู้สึกว่า แต่ที่จริง การศรัทธาเชื่อมั่น ในองค์พระศาสดานั้น ยังมี หลายชั้น ซับซ้อนหลายขั้น ในการเชื่อมั่นและศรัทธา ลูกจึงปรารถนา ที่จะขอถึงพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรม เรื่องความศรัทธา3ขั้น ให้ลูกได้ฟังด้วยเถิด พระพุทธเจ้าค่ะ
เอาละนะพระยาธรรม ถ้าอย่างนั้นก็จงตั้งใจฟัง และพิจารณาตามให้เข้าใจนะลูก คนเรานั้น ย่อมมี ความมั่นคง อยู่ ในตัวของเราสองด้าน คือด้านที่หนึ่ง คือดวงจิตของเรา ที่เผชิญผ่านพ้น ที่ คลุกคลีอยู่กับเรื่องราวและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกสมมุติ จนเรานั้น หลงยึดหลงนึก คิดไปตามสิ่งสมมุติทั้งหลายเหล่านั้น และกลายเป็นอีกมุมหนึ่ง ที่ก็เหมือนว่ามันเป็นสิ่งที่ มันคุ้นเคยคุ้นชินกับเรามายาวนาน ส่วนอีกด้านหนึ่ง คือด้านที่สองหรือสิ่งที่สองก็คือ ดวงจิตของเรานี้ ก็มีความเป็นพุทธะ คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อยู่ในตัวของเราโดยธรรมชาติ เมื่อจิตของเรา ได้ฟังธรรมคำสอนจากองค์พระศาสดา ได้พิจารณาตามเห็นตาม เราก็จะมีจิต ที่ตั้งมั่นในคำสอนเชื่อในคำสอนว่าเป็นเช่นนั้นอย่างนั้นจริง จิตของเราก็จะมองไป ในมุมที่เป็นผู้รู้ตื่น แต่ในขณะที่เรา ยัง ไม่สามารถฝึกฝนจิตของเรา ให้ตั้งมั่นอยู่ในความรู้ตื่นอย่างแท้จริง เราก็จะยังคง มีทั้งสองด้าน เข้ามากระทบมีอยู่ในตัวของเราลูกเอ๋ย เช่นบางครั้งก็รู้สึกว่าศรัทธามาก เชื่อมั่นมั่นใจในทุกสิ่งทุกอย่าง ที่องค์พระศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงพุทธานุภาพด้วยพระธรรม ด้วยความเป็นจริงต่างๆที่เราได้รู้ได้เห็นตาม แล้วก็มีบ้างบางครั้ง ที่เราก็อาจจะเผลอไปหลงไปในมุมที่ หลงยึดในความเป็นตัวเป็นตนในเราในของเราในเรื่องของโลกในสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกสมมุติ ว่าเป็นเช่นนั้นจริงเช่นนี้จริง แล้วก็อาจจะทำให้เราเกิดความหวั่นไหวหวั่นกลัวไปตามเหตุต่างๆ จึงทำให้เราเกิดสภาวะ ความไม่มั่นใจ ในองค์พระพุทธ จึงเกิด เหตุการณ์ทั้งสองแง่สองมุมเช่นนี้ขึ้นได้เป็นธรรมดา พระยาธรรมเอ่ย และเมื่อดวงจิตของเรา ได้รับการฝึกฝนปลุกจิตให้รู้ตื่นอย่างแข็งแกร่งแล้ว เราก็จะต้อง เลือกที่จะอยู่ในมุมแห่งพุทธะได้อย่างมั่นคง โดยไม่มีอะไรจะทำให้เราเปลี่ยนใจ หรือหวั่นไหว หรือว่าลังเลสงสัยอะไรได้อีกเมื่อจิตของเราเป็นพุทธะ พระยาธรรมเอ่ย ฉะนั้นบุคคลผู้ที่มีความศรัทธาตั้งมั่น จึงแบ่งเอาไว้เป็น3ขั้นเช่นนี้ คือขั้นที่หนึ่ง คือบุคคลผู้เชื่อในคำสอน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและรู้ว่าสอนดีสอนถูกต้อง และก็พยายามประพฤติปฏิบัติตาม เท่าที่ตนพอจะทำได้ บุคคลในกลุ่มนี้ มีความเชื่อในขั้นที่หนึ่ง เชื่อว่าดีรู้ว่าดีและพยายามปฏิบัติตาม บุคคลในกลุ่มนี้ ย่อมเป็นธรรมดาและพระยาธรรม ที่ยังไม่อยู่ในฝั่งแห่งพุทธะอย่างแท้จริง จึงยังมีความลังเลสงสัยบ้าง มีคลื่นของฝั่ง ของโลกของความลุ่มหลงยึดติดเข้ามากระทบทำให้สงสัย ทำให้หวั่นไหว ทำให้คิด ไปในทาง ที่อาจจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างได้เป็นบางครั้ง หรือเชื่อแต่ก็อดที่จะหวั่นไหวไม่ได้เป็นบางครั้ง พระยาธรรมเอ่ย ส่วนบุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติจนถึงขั้นที่สองนั้น เขาก็จะเชื่อว่าดีจริง แต่ก็ยังคงมีบางครั้ง ที่ยังไม่มั่นใจว่าจะช่วยเราได้มากแค่ไหน คือเชื่อศรัทธาว่าดีละลูก และก็ปฏิบัติตามอยู่ แต่บางครั้ง บางสถานการณ์บางเหตุการณ์ ก็อาจจะทำให้ลังเลสงสัยคิดว่า เป็นเช่นนั้นจริงหรือเปล่า จะช่วยเราได้จริงหรือเปล่า เราทำดีไปผลของการทำดีนั้นจะส่งผลมากับเราจริงหรือเปล่า คือมันยังมีความลังเลสงสัยบ้าง เป็นธรรมดาเช่นนี้ แต่เบาบางลงกว่าขั้นที่หนึ่ง เพราะเริ่มปฏิบัติลึกขึ้นละเอียดขึ้นและเริ่มเห็น ตามกฎแห่งกรรมที่ชัดเจนขึ้นแต่ก็ยัง อดที่จะลังเลสงสัยไม่ได้ลูก เชื่อว่าดีจริง รู้ว่าคำสอนการชี้ทางบอกทางการทำดีได้ดีมันเป็นเรื่องจริง แต่ก็ยังคงหวั่นไหวไม่มั่นใจว่าจะกลับมาช่วยเราได้หรือเปล่า ในบางครั้งที่ถูกทดสอบหนักๆมันก็ย่อมมีบ้างเป็นธรรมดา แต่จิตใจยังคงแน่วแน่ตั้งมั่น ที่จะทำความดีต่อไปพระยาธรรมเอ่ย ส่วนต่อไป ในระดับที่สาม เป็นผู้เชื่อว่าดีจริงถูกต้องจริงเป็นเช่นนั้นจริง เห็นตามอย่างมั่นใจตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในแบบที่ กล้าที่จะเอาชีวิตเข้าแลก เพราะเห็นตามความเป็นจริงแล้ว อยู่เหนือสมมุติทั้งปวงแล้ว จิตตั้งมั่นในความรู้ตื่น เห็นการเกิดการตาย เห็นความสุขความทุกข์สิ่งเกิดขึ้นดับไปบนโลกนี้ เป็นเพียงโลกสมมุติอย่างรู้ตื่น หมดสิ้นความลังเลสงสัย ใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ฉะนั้นความศรัทธาในขั้นที่สามนี้ จึงเป็นความศรัทธาของบุคคลผู้ที่สามารถฝึกฝนตนจนอยู่ข้างพุทธะอย่างแท้จริง ลูกเอ๋ย หรือเปรียบเสมือน คนคนหนึ่งที่เรานี้รู้ว่าดีแต่ก็ยังไม่มั่นใจ อยู่ร่วมกันไปอยู่ร่วมกันไป เริ่มมั่นใจ แต่ก็ยังมีสงสัยบ้างบางครั้งที่ถูกกระทบหนักๆแล้วก็อยู่กันไปจนมั่นใจว่า เขานั้นจะไม่ทอดทิ้งเราเป็นแน่แท้ นี่ละพระยาธรรมคือความศรัทธา ฉะนั้นความศรัทธาก็ต้อง ประกอบด้วยการฝึกฝนประพฤติปฏิบัติให้เห็นตาม มีความลังเลสงสัยบ้างก็เป็นธรรมดาละลูก เพราะเรายังยืนอยู่ ในทั้งสองฝั่ง ฝั่งโลกกับธรรมวิมุตติหลุดพ้นกับสมมุติมันยังปะปนกันอยู่ เมื่อไรที่เราค่อยๆแบ่งให้ พระนิพพานวิมุตติหลุดพ้นนั้น ชัดเจนแก่เราแล้ว โลกสมมุตินั้น เบาบางลงจากเราแล้ว เราก็จะเหลือความลังเลสงสัยเพียงแค่นิดหน่อย และยังคงมุ่งมั่นทำความดีต่อไป แต่เมื่อไรที่เราอยู่ฝั่งแห่งพุทธะอย่างแท้จริง เมื่อนั้นสิ่งสมมติทั้งปวงจะทำอะไรเราไม่ได้อีกเลยพระยาธรรมเอ่ย เช่นนี้ล่ะลูก ขอให้ลูกมุ่งมั่นตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติฝึกฝนตนไปฝึกฝนตนไป เมื่อถึงเวลาที่ลูกนั้น เกิดพลังแห่งความเป็นพุทธะอย่างเต็มที่ ก็จะไม่มีอะไรที่จะทำให้ลูกหวั่นไหวได้อีกต่อไป และพระยาธรรมเอ่ย ดวงจิตที่สร้างสั่งสมบำเพ็ญบารมีมากๆย่อมจะเป็นดวงจิต ที่สว่างไสวแข็งแกร่ง แม้จะเจอกับสิ่งที่ทำให้หวั่นไหวอยู่บ้าง แต่จิตดวงนั้นก็จะสามารถ พาให้ตนข้ามพ้นวิกฤตต่างๆข้ามพ้นอุปสรรคปัญหาบททดสอบต่างๆไปได้ในที่สุด ฉะนั้นลูกเอ๋ย อะไรจะเกิดขึ้นจะเป็นยังไงก็จงมุ่งมั่นตั้งใจทำความดีไป เพราะความดีคือกำลังสำคัญที่จะทำให้จิตของตนนั้น สามารถ ที่จะฟันฝ่าบททดสอบต่างๆลูกเอ๋ย เราจะเชื่อ ว่าดี 100% หรือไม่เชื่อทั้ง 100% เราก็ลองทำไปเถอะลูกทำความดี ไม่เสียหายอะไร ทำไปสงสัยไปก็ดีกว่าไม่ทำแล้วก็ทำไปทำไปจนวันหนึ่ง ที่เราก็เริ่มเห็นตามอย่างชัดเจนแม้มีความลังเลสงสัยอยู่บ้างแต่ก็น้อยกว่าเมื่อก่อน แล้วก็จงทำไปทำไปจนกว่า ความลังเลสงสัยนั้นจะหมดไปสิ้นไปด้วยจิตอันเป็นพุทธะของตนแล้ว ลูกเอ๋ย ความจริงจะปรากฏขึ้นเมื่อลูกมีจิตตั้งมั่น วันนี้มองเห็นทั้งโลกกับธรรม จิตใจยังหวั่นไหวอยู่เป็นเรื่องธรรมดา ยังไม่แน่ใจว่าอะไรคือของแท้แน่นอน อะไรคือของมีอยู่จริงอะไรคือสิ่งที่ดีที่แท้จริง แต่ก็จงทำดีไปเถิดลูก แล้วก็ทำไปทำไปจนกว่าลูกนั้น จะหมดสิ้นข้อสงสัย โลกใบนี้มีมากมายหลายสิ่งหลายอย่างให้ค้นหา บุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติเท่านั้นที่จะหาเจอในสิ่งเหล่านั้นได้ทั้งหมด บุคคล มัวแต่สงสัยแต่ไม่ค้นหา ย่อมเป็นผู้ที่ ไม่สามารถไขข้อข้องใจและรู้ตื่นได้ พระยาธรรมเอ่ย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นผู้รู้ตื่นรู้แจ้งโลก ไม่มีความลังเลสงสัยใดๆในโลกอีก เพราะเป็นผู้ฝึกฝนตน และพาจิตของตนพิสูจน์ กับทุกสิ่งทุกอย่างจนรู้ตามความเป็นจริง ยังรู้ตื่นและไม่จมอยู่ในนี้อีกต่อไป ฉะนั้น เมื่อลูกทั้งหลายปรารถนา ที่จะเป็นผู้ไม่มีความลังเลสงสัยอีกต่อไป ก็จงพากันฝึกฝนจิตของตน ให้รู้ตื่นตามเป็นขั้นๆอย่างน้อย เชื่อและรู้ว่าคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ดีและก็พยายามปฏิบัติตาม แม้จะลังเลสงสัยอยู่บ้างก็ดีกว่าไม่ทำอย่างน้อย ลูกนั้น ก็จะได้รู้ว่า เป็นเช่นนั้นจริงๆตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า รู้ตื่นเข้าใจตามสภาวะความเป็นจริงของทุกสิ่ง แต่บางครั้งที่ถูกทดสอบหนักๆก็มีสงสัยบ้าง แต่ก็ยังคงมุ่งหน้าทำความดีต่อไป ก็ดีแล้วที่เป็นเช่นนั้น และลูกก็จะดำเนินไปดำเนินไป จนถึงจุดที่เชื่อมั่นและไม่มีทางลังเลสงสัยใดๆอีก ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม เช่นนี้ล่ะพระยาธรรม ความศรัทธาตั้งมั่นในองค์พระพุทธเจ้า ในพระธรรมคำสอน ในการประพฤติปฏิบัติตามจะหาย จะมีขึ้นมา ความลังเลสงสัยจะหายไป ตามขั้นตามตอนต่างๆที่ได้กล่าวนี้ ขอเพียงแค่ให้ลูกนั้น เป็นคนที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามเท่านั้นก็พอ ผลย่อมจะบังเกิดขึ้นแก่ลูก พระยาธรรมเอ๋ย เชื่อมั่น มั่นใจว่าดีก็จงพิสูจน์ ให้เห็นความดี เห็นแล้วก็จงพิสูจน์ให้ความดีนั้นตั้งมั่นอยู่ในตนเถิด แล้วทุกสิ่งทุกอย่าง จะไม่มีอะไรที่จะต้อง ลังเลสงสัยอะไรอีกต่อไปเมื่อจิตของลูกถึงซึ่งความเป็นพุทธะ
สาธุเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ให้ลูกได้ฟัง ลูกพอจะเข้าใจแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ว่าการที่เรายังมีความลังเลสงสัยอยู่ เพราะว่า เรายังไม่รู้ตื่นอย่างแท้จริง แต่ ถ้าหากว่าเราทำความดีไปเรื่อยๆ และสังเกต ตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ฝึกฝนไปทุกวัน จิตของเราก็จะตั้งมั่นและรู้ตื่น ความลังเลสงสัยก็จะหายไป ลูกพอจะเข้าใจเช่นนี้แล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ลูก จะพยายามประพฤติปฏิบัติตาม ให้เห็น คำสอนแนวทางที่พระพุทธองค์ได้ทรงชี้ทางตามลำดับ เช่นนี้ว่า เห็นว่าดี รู้ว่าดีและปฏิบัติตาม เห็นว่าดีรู้ว่าดีปฏิบัติ ได้ลึกขึ้นและลดความลังเลสงสัยลง แล้วก็ปฏิบัติ จนถึงการ รู้ว่าดีเห็นว่าดี รู้ตื่นตามพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณ พระพุทธองค์ที่ทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังนะเจ้าค่ะ ลูกกราบนอบน้อม ถึงพระพุทธองค์เป็นที่พึ่ง และ กราบขอลาพระพุทธองค์ก่อนนะเจ้าค่ะ ไว้ลูกจะมา เฝ้าฟังธรรมะ พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ